ล้างกรงนกนะครับ3ตัวนะครับเราไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะต้องไปตลาดนะครับ ก็ประมาณ10 กิโลนะครับไม่มีเวลาแล้วก็ทำยังไงดีอาหารมันน้ำมันต้องเปียกแน่เลย เนี่ยครับต้องเคลียร์เศษอาหารนะครับเดี๋ยวเราผมจะดูว่า มันจะได้ไหม นี่เนี่ยเดี๋ยวอาหารมันจะหล่นไปโดนกับน้ำเนี่ย ได้นะครับเราเสียดายอาหารนะครับหล่นยัง เดี๋ยวน้องเสียขวัญนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์อาหารพวกนี้ก่อนนะครับ เคลียร์อาหารพวกนี้ให้สุดให้น้องให้นี่กินก่อนเร็ว เพราะเราเสียค่าอาหารเยอะนะครับ เดือนนึงเอาหนูแป๊บนึงนะ ต้องเคลียร์อาหารให้นะครับ โอ้ เสียดายนะครับนี่ มีความเป็นไปได้นะ อ๋อ ต้องเคลียร์นะครับ กินไม่กินอ่ะเร็ว เร็วกินไม่กิน กินไม่กิน อ่ะกินไม่กินเหรอ กินไม่กินเหรอ กิน อาหารมึงอะ อาหารของมึงใช่ไหม เอากิน อาหารมึงอะ เอากินอาหารมึง เอากิน อาหารมึงเองอะ เอากินกินเร็วเร็วเร็ว อาหารตัวเองอะ ช้าช้าเดี๋ยวจะเอาให้พี่กินหมดแล้วนะครับ มีอีกเม็ดนึง นี่ต้องกระแทกกรงนะครับ มีความเป็นไม่ได้นะ เอาเร็ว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  เร็ว เอาเร็ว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  หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างกรงนะครับมีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เป็นไรฮะเป็นไรฮะ มีความเป็นไปได้ แดกบังแดกบังนะครับ เดี๋ยวล้างกรงนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดู แดกบังแดกบัง โอ้เหลืออีกเม็ดหนึ่งเหลืออีกเม็ดหนึ่ง เสียดายเสียดายเหลืออีกเม็ดหนึ่ง เราเสียดายนะครับ อาหารพวกนี้ก็ เป็นของไอ้จ้อนเองครับ อ๋อเร็ว โอ้ นี่คือไม้เอาแยกอึมันนะครับ นี่ฉีดอาหารให้พองนะครับ น่าจะ4 วันแล้วนะครับ ฉีดอาหารให้พองนะครับ นี่ครับแดกบังแดกบัง น้ำไม่ค่อยแรงแล้วนะครับน้ำมันกากลิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยนะครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ลานบินหงอนลอกแล้วนะครับนี่หงอนงอกแล้วนะครับ